สวัสดีค่ะ ดวงกมลอาจสมัครนะคะ ตอนนี้ก็อายุ ห้าสิบห้า แล้วค่ะ เดิมก็ทำงานเกี่ยวทางด้านประกันชีวิตค่ะ เป็นผู้บริหารระดับสูงค่ะ ก็ได้มาศึกษากับอาจารย์มาศนะคะ แล้วก็จะมาแชร์ความรู้สึกดีๆ ชีวิตดีๆค่ะ ในการที่นำความรู้ที่มาได้ศึกษากับอาจารย์มาศนะคะ ไปใช้ช่วยเหลือผู้คนค่ะ โดยเฉพาะตัวเอง เพื่อน แล้วก็ญาติญาติรวมกระทั่งลูกค้าได้ผลดีมาก ทำให้เรารู้สึกว่าชีวิตนี้เรามีประโยชน์ต่อผู้คนนะคะ มีคนมาให้ช่วยค่ะ แล้วก็เงินที่ได้เนี่ยก็เอาไปทำบุญ อย่างพี่สาวนะคะ ล่าสุดปีที่แล้วเขาจะทำการเปิดร้าน แต่ก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงก็มาปรึกษาค่ะ ก็ได้ใช้ปฏิทินนะคะ ฤกษ์ยามของอาจารย์มาศนะคะ ในการดูว่าวันไหนเหมาะสมที่จะทุบได้ ทิศไหนมงคลมีโชค หลังจากเขาเนี่ยได้ทุบแล้วก็ดีดบ้านแล้วนะคะ ก็ถูกหวยค่ะ ได้เงินเป็นเงินแบบประมาณ เจ็ดหมื่น บาทเลยค่ะ ถูกหวยสามตัวตรงๆเลยนะคะ จากบ้านเลขที่ของเขาค่ะ หลังจากนั้นเราก็ได้ไปช่วยผู้คน เช่นเพื่อน เพื่อนๆก็บอกว่า เออ ช่วงนี้ตกงานจะทำยังไงดี เราก็เลยไปจัดฮวงจุ้ยให้เขาค่ะ โดยการที่ว่าพอเข้าไปบ้านแล้ว ก็มีตู้มาบังกระแสชี่อะค่ะ กระแสชี่ก็คือพลังงานของลมอะนะคะ ก็จะนำพาความโชคดีมาให้ ก็เลยบอกให้เขาเนี่ยเปลี่ยนทิศทาง ตามดาวเหินนะคะ ดาว ดาวเหินที่เรามาเรียนกับอาจารย์น่ะนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เขาก็ได้งานค่ะ สามีเขาก็ได้งาน เขาก็โทรมาบอก แล้วก็ขอบคุณ อันนี้ก็เป็นการช่วยเพื่อน หลังจากนั้นเพื่อนอีกคนนึงก็ได้ข่าวก็อุ๊ย อยากให้คุณค่ะ อยากให้คุณฮวงอะค่ะ ไปช่วยดูหน่อยว่าเขาอะจะเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวจะทำยังไงดี เอ่อ พี่ก็ไปช่วยเขาอะนะคะ แล้วก็บอกเขาว่าเขาไม่ถูกกับธาตุไฟ เขาไม่ควรที่จะอยู่ใกล้เตาไฟ เขาบอกแล้วจะทำยังไง เราก็เลยอาจารย์ค่ะ เปลี่ยนวิถีทางคือเหมือนกับว่าคิดแนวทางแก้ไขให้เขาว่าเขาควรจะจ้างคนมาทำ แล้วเขาก็นั่งเก็บเงินเฉยๆ ทำให้เขาเนี่ยสุขภาพดีด้วย เนื่องจากเมื่อก่อนเนี่ยเขาผัด เอ่อกะเพราค่ะ ขายต่างชาติ แล้วก็เหนื่อยมาก ตัวจะอ้วน เป็นแบบทำให้เขาสุขภาพไม่ดีต้องหาหมอประจำ หลังจากมาปรึกษาแล้วเนี่ย พี่ก็บอกเขาว่าเขาไม่ควรอยู่ใกล้ไฟ เนื่องจากเขาไม่ถูกกับธาตุไฟ นั่นก็คือวิชาที่ได้มาเรียนกับอาจารย์มาศนะคะ ได้นำไปช่วยเขา หลังจากนั้นเขาสวยมากเลยค่ะ สามีเขาก็ดีใจมากเลยว่า เฮ้ย ฉันได้เมียใหม่วะ <laughs> คือแบบเหมือนได้เมียใหม่ ไม่ต้องไปหาเมียน้อยเลยอะนะคะ การที่เรามีชีวิตทุกวันนี้ถ้าเราได้แบ่งปันประสบการณ์หรือสิ่งดีๆให้กับลูกค้าหรือคนรอบๆตัวเรา ตื่นขึ้นมาก็มีความหวังว่าเออเราวันนี้เราจะต้องช่วยใครนะ เรามีความสุขทุกครั้งที่ได้นอนหลับ ทุกวันนี้ชีวิตดีมากเลย ก็รู้สึกดีขอบคุณอาจารย์มาศนะคะ ที่แบ่งปันแล้วก็ให้ความรู้ประสบการณ์แก่ศิษย์ทุกๆคน ก็ปีนี้ปีตรุษจีนนะคะ ก็ซิงเจียอยู่อีซิงนี้พวกใช้ ขอให้อาจารย์มาศแล้วก็ครอบครัวมีความสุขนะคะ แล้วก็ศิษย์ของอาจารย์มาศทุกๆท่านนะคะ ถ้าเกิดท่านใดสนใจนะคะ ที่จะศึกษาหรือว่าจะซื้อปฏิทินนะคะ ติดต่อได้ที่สถาบันอาจารย์มาศเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ